Gold spot ดีดตัวกลับแต่แรงไม่มากพอก่อนมาวิ่งในกรอบรอดูข่าวก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐส่วนทองไทยเช้านี้ขยับลง 50 บาทหลังเงินบาทยังอ่อนค่าต่อสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้ศุกร์ 25 ตุลาคมนะครับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้ว GoldAround ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับหลังจากที่ราคา gold spot ขึ้นทำ all time high ไปแถว 27650 นะครับ5060แถวนั้นก็มีการขยับลดลงมานะครับแต่ทองไทยลงไม่มากนะครับเพราะว่าเงินบาทยังอ่อนค่ารับไว้ได้อยู่ส่วนการเคลื่อนตัวหลังจากนี้ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินการของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรายังคงเริ่มต้นจากราคาทองคำไทยอยู่นะครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงมา 50 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 43,600 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 43,500 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 44,100 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 42,720 บาท88 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.74 บาทต่อดอลลาร์เงินบาทก็ยังอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับต้องมาดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหน34 บาทถึงหรือเปล่าต้องมาจับตากันนะครับโดยผู้เสียงมองว่าราคาทองคำแท่งอาจมีการปรับตัวลงเล็กน้อยขณะที่เงินบาทชะลอการอ่อนค่าลงนะครับอย่างไรก็ตามคาดว่าราคาทองคำแท่งยังปรับตัวลงไม่มากนักเนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนจากดอกเบี้ยขาลงมีความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ทิศทางค่าเงินบาทที่เริ่มกลับมาอ่อนค่าให้รอจังหวะการเข้าซื้อรอบใหม่นะครับให้แนวรับแถว 43,400 และก็ 43,250 บาทขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 43,700 และก็ 43,750 บาทมาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ครับ rebound ขึ้นมาแรงนะครับมาแตะจุดสูงสุดแถว 2,743 ดอลลาร์ก่อนย่อตัวมาปิดตลาดที่ 2,736 ดอลลาร์โดยรวมเพิ่มขึ้นมาถึง 21 ดอลลาร์นะครับราคาทองคำได้แรงซื้อทางเทคนิคเข้ามาหนุนนะครับแต่การฟื้นตัวยังอยู่ในกรอบจำกัดนะครับไม่สามารถผ่านจุดเดิมของวันก่อนหน้าได้แล้วก็ยังทำจุดต่ำสุดใหม่ด้วยนะครับหลังตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ทั้งดัชนี PMI ภาคการผลิตและก็ภาคบริการเบื้องต้นออกมาดีกว่าที่คาดเลยนะครับขณะที่ตัวเลขผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ก็ลดลงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดีกว่าที่คาดการณ์เช่นกันนะครับตัวนี้ทำให้กดราคาทองคำเอาไว้อยู่ไม่ให้พุ่งกลับไปแรงมากนะครับแต่ต้องมาจับตาดูดีนะครับเพราะว่าแม้ว่าราคา gold spot เองจะปรับตัวลงแต่ว่าปัจจัยหนุนยังคงเหมือนเดิมนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในทิศทางขาลงเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำเอาไว้นะครับต้องมาดูว่าแม้ว่าราคาจะมีการย่อตัวลงก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นมาแรงเพราะว่าปัจจัย ต่างๆยังคงเดิมอยู่ตอนนี้คือเกาะติดก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางไชนีสโกมองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot เคลื่อนตัวในโหมด sideway นะครับพยายามลดทอนความตึงตัวของ indicator จะพักฐานลงมาก็ไม่มากนะครับจะปรับตัวขึ้นต่อก็ไม่แรงนะครับดังนั้นการลงทุนจึงอยู่ภายในกรอบนี้นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาสินทรัพย์ต่างๆในตลาดเคลื่อนไหวกันร้อนแรงนะครับเพราะมีการคาดการณ์ข่าวต่างๆนานาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับหากสังเกตอาการตลาดดีในช่วงนี้หลายสินทรัพย์เริ่มมีการสวิงที่น้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับหนึ่งในช่วง 1-2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับจากสินทรัพย์ที่เคยขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เริ่มมีการชะลอตัวการขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่พบสัญญาณการกลับตัวนะครับทำให้ sentiment ของตลาดดูน่ากลัวมากกว่าปกตินะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทางชนิดโกแนะนำว่ารอราคาย่อตัวนะครับให้ open long ที่ 2,727 แล้วก็ 2,705 ดอลลาร์มีจุด SL ที่ 2,697 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,746 2,753 แล้วก็ 2,763 ดอลลาร์นะครับด้านอินเตอร์โกระบุว่า IMF เตือนสหรัฐและจีนควรจะร่วมมือทางการค้าไว้นะครับไม่ควรมีสงครามการค้าที่รุนแรงมากเกินไปเพราะทำให้เงินเฟ้อกลับมาอีกครั้งนึงครับยิ่งกว่าไปกว่านั้นจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของโลกอาจจะเติบโตน้อยลงได้นะครับ โดย IMF ได้เจาะจงถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ถึงนโยบายการเรียกเก็บภาษีจากจีนที่แสนแพงนะครับ ซึ่งจะทำให้สินค้านำเข้าสู่รัฐแพงมากตามไปด้วยและส่งผลให้ประชาชนต้องบริโภคสินค้าจำเป็นที่แพงขึ้นด้วยนะครับ ในฝั่งของนโยบายการเงินก็อาจจะตึงเครียดมากขึ้นนะครับ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนื่องจากนโยบายของทรัมป์เองจะดันเงินเฟ้อให้พุ่งสูงขึ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวขัดขวางต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและนำไปสู่ภาพคล่องในตลาดที่ปรับตัวลดลงนะครับ ซึ่ง bond yield ได้นำตลาดในระยะสั้นไปแล้วนะครับ โดยมีการดีดตัวมากกว่า 0.5% ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เองก็กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนทางอินเตอร์โกแนะนำว่าราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นได้นะครับ ถ้านายทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นการขึ้นระยะยาวนะครับ เป็นการขึ้นเพื่อทำให้ราคาทองคำปรับฐานแรง แนะนำว่าถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงก็ให้ขายไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปรอซื้ออีกครั้งหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดี โดยแนวรับอยู่ที่ประมาณ 2,690 ดอลลาร์ หรือว่า 43,200 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,750 ดอลลาร์ หรือประมาณ 43,700 บาท ขณะที่ YLG มองว่าหลังจากที่ราคา gold spot ฟื้นตัวมาได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังคงมีแรงขายกดราคาเอาไว้เพิ่มเติมนะครับ หากราคาไม่สามารถเคลื่อนไหวเหนือแนวต้านแรกได้ หรือว่าการปรับตัวอยู่ในกรอบจำกัด แนะนำให้เปิดสถานะขายนะครับ หากปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านโซน 2,735 ถึง 2,739 ดอลลาร์ พิจารณาปิดสถานะขายทำกำไรนะครับ หากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับโซน 2,714 ถึง 2,708 ดอลลาร์ แต่หากยืนไม่ได้อาจซื้อสถานะขายต่อนะครับ พร้อมลดการลงทุนหากผ่านแนวต้านบริเวณ 2,758 ดอลลาร์ ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ ให้แนวรับรายวันที่ 2,689 2,717 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,752 แล้วก็ 1,782 ดอลลาร์และนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับยังคงต้องเกาะติดการเคลื่อนไหวของราคา gold spot อย่างใกล้ชิดนะครับแม้ว่าราคาจะพักฐานลงมาวันก่อนหน้าถึง30ดอลลาร์นะครับเมื่อคืนดีดกลับไป20ดอลลาร์แต่ว่าดีดกลับยังไม่แรงต้องมาดูว่าจะพักฐานต่อหรือเปล่าตอนนี้ทางเทคนิคอาจจะแลดูว่าเป็นการพักฐานระยะสั้นนะครับแต่ปัจจัยทางข่าวสารยังคงเดิมนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นเรื่องของการลดดอกเบี้ยยังคงเหมือนเดิมนะครับเกือบ 100% ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีก 0.25% ในการประชุมเดือนหน้านะครับแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลก็ยังต้องติดตามนะครับยังคงระอุอย่างต่อเนื่องแม้ว่าที่ผ่านมาหลายๆฝ่ายจะพยายามเข้ามาประนีประนอมก็ตามแต่แลดูอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าบุกต่อเนื่องต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ GoldAround ยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ